Restart เรียบร้อย เสร็จแล้วทีนี้ก็ ตื่นนะลูกตื่น มาเจอความรู้สึกใหม่อารมณ์ใจใหม่ความคิดใหม่ๆชีวิตใหม่ๆทีนี้ก็ตื่นออกมาเลยลูกนะไม่อยู่แล้วออกมา อันนี้ก็ยกขึ้น ยกขึ้นมา มาดูว่าเรา ทำเป็นยังไงบ้าง
รับเป็นดีใจครับ
เป็นไงบ้างลูก ลูกชายก่อนเป็นไงบ้างลูก
สบายดีครับ
พ่อเลี้ยงจะเป็นพ่อเลี้ยงก่อนนี่
สบายดีครับ
รู้สึกว่ารวม แสงได้ไหม
ล้วนมาได้ไง
ยังไม่ได้เนาะ
ครับ
แล้วติดตั้งได้ป่ะ
มาได้เลยครับ
ไม่ได้ไปอยู่ไหน
มันกระซำกระซายอย่างนั้นครับ
กระสับกระส่ายเขาเรียกว่ายังเลือกไม่ได้ยังเลือกไม่ได้มันเราไปเลือกสิ่งของเนี่ยเรายังเลือกไม่ได้ว่าเราจะเอายังไงดี
ครับผม
นะเราเลือกไม่ได้นะมันยังไม่ตกลงปรงใจเมื่อไม่ตกลงปรงใจเนี่ยมันก็โหลดมาได้นะรวมไม่ได้เมื่อรวมไม่ได้ปุ๊บมันก็ติดตั้งไม่ได้ นี่หลักการง่ายๆเลย
ครับ
งั้นเราก็เลย ต้องมีลมหายใจแห่งรักก่อน นะก็ต้องท่องลมหายใจแห่งรักที่ปลายจมูกของเราเนี่ยท่องไปเรื่อยๆนะลมหายใจแสงแห่งรักลมหายใจแสงแห่งรักท่องจนใจมันผ่อนคลายเหมือนเราได้อยู่กับคนที่เรารักอยู่แล้วผ่อนคลายเป็นส่วนตัวอยู่จะมีความสุขอะ สุขใจแล้วนะสุขใจเสร็จแล้วเราก็สามารถโหลดได้ เพราะว่าเรายัง ลมหายใจแห่งรักของเรายังไม่มี
ครับ
นะเราต้องมีลมหายใจแห่งรักก่อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำได้เนาะ ของลูกสาวเราเป็นไงบ้าง
ได้แล้วเจ้า
ได้เป็นไงบ้างลูก
ได้ติดตั้งได้เยียบเลย เย็นเจ้า
ก็ลูกก็รวมแสงได้ใช่ไหมมันเข้าไปกลางสมองลูกไหม
เข้า ตอนตีนั่งนี่จะเข้าหน้าจะบานเลย ตึกตึกตึกเลยเจ้า
แล้วก็เข้าไปกลางสมองลูกไปรวมไว้จุดเดียวเนาะแล้วลูกก็ติดตั้งเราติดตั้งลูกรู้สึกยังไง
รู้สึกว่า อยู่ใน ตอนที่ติดตั้งนี่อยู่ที่กระหม่อมเลยเจ้า ที่กระหม่อมแล้วก็ ติดตั้งไปแล้วก็ บ่มีแสงอย่างสักอย่างแล้วก็ แต่ก็ภาวนาได้ไป ท่องได้
จ้ะ
ตลอดเลยเจ้า
ก็เพราะว่าถ้าเราติดตั้งแล้วดีนะมันจะเป็นความว่างนะเป็นความว่างปุ๊บนะเครื่องมันทำงานเนี่ยมันสตาร์ทวูบไปตอนที่ลูกนอนนี่มันวูบกว่าล่ะ วูบไม่หลับไปไหม
บ่ได้รับเจ้า
นั่นแสดงว่าเดี๋ยวเวลามันวูบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจึงจะสมบูรณ์แบบลูกมันต้องติดตั้งเสร็จแล้วมันวูบก่อนมันต้องสตาร์ทเครื่องใหม่ สตาร์ทเครื่องใหม่ก็จะมีความรู้สึกใหม่ความคิดใหม่ชีวิตใหม่เลยมันจะเปลี่ยนชีวิตเราอะนะตอนเนี้ยเพราะว่าเราเป็นครั้งแรกเรายังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลูกเพราะเดี๋ยวเราทำอีกสัก 2-3 ครั้ง ก็ได้นะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะยังไม่ทำได้ก่อนหรอกเพราะว่า ถ้าเราทำได้นี่ก็เกิดจากการที่เราชำนาญแล้วนะตอนนี้ อย่างน้อยเราก็รวมแสงได้แล้ว นะรวมแสงได้ติดตั้งได้แล้วนะแต่มันไม่ครบนะเดี๋ยวครบแล้วมันก็จะวูบเดียวไป ไวเหมือนเราหลับไปลูกเหมือนเราสับประงกไปวูบหนึ่งอ่ะวูบปุ๊บนะขึ้นมา เราจะรู้สึกว่าชีวิตปกติ ชีวิตจะเป็นปกติคือเริ่มต้นใหม่ นะเมื่อเราทำอะไรสำเร็จแล้วอ่ะจะรู้สึกว่าเป็นธรรมดา นะไม่เหมือนช่วงที่เรากำลังจะทำหรือว่าทำอยู่แต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาเลย นะ ของลูกเราเป็นไงบ้าง
หมุนเข้าสมองวิววิว
รวมแสงแล้วเป็นไง
ฮะ
รวมแสงแล้วเป็นไงบ้าง
รวมแล้วก็ มันก็หมุนเข้าปิ้วปิ้วแล้วก็ลง แล้วก็เลยตอนนอนนี่บ่ฮู้ละ
ไม่รู้เลยใช่ไหม
เจ้า
ตอนนอนนี่ตอนที่เราติดตั้งมันเป็นไง
ติดตั้งก็มันก็สบายดีเนาะมันก็เป็นที่
ตอนที่เราติดตั้งนี่เราก็ปล่อยมันทำงานคือเราอนุญาตให้มันทำงานนั่นเองเรายอมรับว่าเราโหลดแสงมาแล้วเราก็ปล่อยให้ติดตั้งก็คือปล่อยให้มันทำงาน
ตอนนั่งมันนะมันหมุนเข้าวิววิวกะ
ทำงาน
แล้วตอนนอนนี่มันก็ มาดูมันจะแต่งเข้าไปจิ๊บจับจิ๊บจับอยู่ในสมอง
ใช่ มันจะทำงานของมันเองติ๊ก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 ไปเรื่อยๆนะจนมันครบกระบวนการของมันนะเราก็จะหลุดจากของเก่า
เจ้า
มันลอกของเก่าออกมันลบของเก่าออกมันตั้งใหม่
แต่ได้ยินเสียงพระอาจารย์
ได้ยินอยู่นะ
เราเองก็ว่าเรากลแล้วนะ
แล้วของลูกล่ะเป็นไงบ้าง
เงียบเฉยนิ่ง ว่างเปล่า
แล้วโหลดนะรวมแสงได้ก่อน
ได้เจ้า
เวลารวมแสงแล้วมันเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าสงบนิ่งอยู่ในใจ นิ่งเฉยๆว่างเปล่า
ใช่มันจะนิ่งเฉยมันจะเงียบสงบเขาเรียกเป็นวิเวก
เงียบ
นะกายเป็นวิเวกจิตมันวิเวกอุปธิเป็นวิเวกนะมันวิเวกขึ้นมา
ว่างพอจิต
มันเกิดความวิเวกภายในขึ้นมานะเวลาเรารวมแสงแล้วเนี่ยว่าธรรมชาติของแสงนี่มันไร้อารมณ์มันเหมือนเราอยู่ในที่โล่งมันเงียบสงัดนะ มันก็เรียกเป็นวิเวก เวลาเราติดตั้งเราก็ติดตั้งบอกว่าติดตั้งปุ๊บเรายอมรับมันก็จะทำงานเองเลย
แต่ความรู้สึกมันมี
ใช่ เราก็รู้สึกอยู่ว่ามันทำงานอยู่
นี่ก็ ตอนอยู่บ้านก็ว่าภาวนาอยู่บ้านภาวนาว่าวูบ นอกไปตอนเดียวมันก็ฟื้นขึ้นมา หลับในเลยเจ้าค่ะ
จ้านั่นแหละเราก็รวมแสงช่วงนี้ของลูกเนี่ยทุกคนเนี่ยให้รวมแสงไปก่อนนะรวมแสงให้เยอะที่สุดรวมแสงรวมแสงรวมแสงท่องอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับและตื่นนะรวมแสงรวมอยู่กลางสมองเราเนี่ยรวมแสงไปเดี๋ยวมัน เต็มที่แล้ว นะเดี๋ยวมันเต็มที่แล้วมันก็จะติดตั้งของมันเองแล้วเพราะเราไปตั้งโปรแกรมติดตั้งไว้แล้ว
มันมีติด อาจารย์เจ้าค่ะมันตึงติดอยู่ในสมองเวลาถอนยามันนึกได้ผ่อง
ก็นั่นแหละให้ท่องจำไม่ขึ้นใจนะเพราะว่าบางทีเหมือนเมกอินเทอร์เน็ตนี่แหละถ้าเมกเราต่ำมันจะโหลดช้าถ้าเมกเราสูงเป็น100 เมกเนี่ย มันก็วูบเดียวเลยแต่ของเรา 2-3 เมก 4-5 เมก 10 เมกเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆนะมันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ไปถึง2 3 4 5 6 10จน100นั่นแหละเสร็จติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็อนุญาตไปติดตั้งแล้วตอนนี้เราอนุญาตไปแล้วเดี๋ยวมันก็ติดตั้งโดยอัตโนมัติ นะเราแค่ ภาวนาว่ารวมแสงรวมแสงรวมแสงแค่นี้แหละเดี๋ยวเราเวลาเราจะหลับปุ๊บนะมันก็รวมของมันเองคือรวมเต็มร้อยเต็มร้อยแล้วปุ๊บมันก็ติดตั้งเรียบร้อยให้เราตื่นขึ้นมาก็ วิเวกเลยชีวิตวิเวกนะวิเวกแต่มันไม่วังเวงวิเวกมันมีความสุขมันสงบมันสบายมันผ่อนคลายคือความรู้สึกเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนใจอารมณ์เปลี่ยนหมดเลยสมองเราเปลี่ยน มันเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเราหมดเลย ถามว่าดีไหมดีเพราะว่าเราได้ชีวิตใหม่มันเกิดและตายใหม่ อย่างนั้นเลยเนาะ ของลูกเราเป็นไงบ้าง
เจ้าก็ขึ้นหัวเลยจ้ะ
ขึ้นหัวเลย แล้วรวมแสงได้ก่อน
เจ้า พอนอนแล้วก็ ลุกขึ้นมาก็หายแล้วจ้ะ เมื่ออันภาวนาที่กี้นะจ๊ะ
จ้ะก็เรารวมแสงแล้วเราก็ ป้อนโปรแกรมให้มันว่าติดตั้งได้เลยนะเดี๋ยวเวลาแสงรวมหมดก็ติดตั้งปุ๊บ มันวูบไปสักพักนะตื่นขึ้นมาเราก็จะมีชีวิตละ มีชีวิตใหม่ซึ่งการได้ชีวิตใหม่จากแสงนี่เป็นการได้ที่เราตั้งโปรแกรมไว้ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรบ้าง นะเราต้องเปลี่ยนหมดแหละชีวิตของเราทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกความคิดจิตใจที่รู้สึกที่อารมณ์ที่มันเสียทั้งหมดที่เราเกิดจำความได้ที่มันเสียอารมณ์ที่เสียความรู้สึกที่เสียใจที่เสียความคิดที่เสียเนี่ย พฤติกรรมนิสัยอะไรที่มันเสียมันจะลบล้างหมดนะมันก็จะเอาของใหม่มาให้เราใหม่หมดเลยคือแสงเนี่ยจะนำชีวิตใหม่มาให้เรานะ
จ้ะ
ทีนี้ มีอะไรถามบ้างลูก นะเดี๋ยวจะให้ทำใหม่นะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราทำเนี่ย นะถ้าเรารวมแสงครั้งแรกเนี่ยเราจะรู้ว่าเรารวมวุบได้เลยหรือเปล่าหรือว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์เราจะรู้เนาะ ที่เราทำไปสัก 4-5 ครั้ง 3-4 ครั้งเนี่ย มันจะรวมได้นะเพราะว่าเราชำนาญเนาะมันแรกๆเราทำอะไรที่ไม่คล่องอะไรมันก็ยังทำไม่สะดวกแต่เราทำคล่องปุ๊บนึกแค่นึกปุ๊บเนี่ยแสงมารวมเลยมันเหมือนเป็นแม่เหล็กอะพลังแม่เหล็กจักรวาล นะเราก็จะมีอำนาจกับแสงแสงมีอำนาจกับเราชีวิตเราก็เลยอยู่อย่างเป็นอิสระนะ คิดนึกอะไรก็ไม่ติดขัดข้องคามันไม่มืดนะมันมีแรงดึงดูดมีแรงดึงดูดตลอดเลยนะดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเราเพราะว่าเราได้รวมแสงแสงนี่เป็นสิ่งที่รวมการดึงดูดทั้งหมดนะ ถ้าเรามีแม่เหล็กถ้าเป็นเหล็กไหลนี่มันดูดมามัน ดูดสิ่งที่ดีและไม่ดีมาหมดเลยนะพระอาจารย์เคย ได้มาแล้วก็เคยใช้มัน นะได้ทุกอย่างมันดูดมาทุกอย่างเลยแต่ว่ามันเลือกไม่ได้แต่แสงเนี่ยเราป้อนโปรแกรมแต่ล่วงหน้าเลยว่าเราจะเอาอะไรบ้างมันก็จะได้อย่างนั้น แต่ถ้าเป็นแม่เหล็กเป็นเหล็กไหลเนี่ยเราเลือกไม่ได้ มันมีข้อเสียตรงนี้แหละแม่เหล็กเหล็กไหลที่เขาไปหาเหล็กไหลกายสิทธิ์ที่เขาได้ตามป่าตามเขาเนี่ย มันก็ไม่ดีเพราะมันเลือกไม่ได้ นะมั่วไปหมดมันดูดเข้าไปหมด แต่ว่าถ้าเราพ่นโปรแกรมอย่างนี้เราควบคุมของเราเองได้ นะมันก็จะดี
ตอนกลางวันช่วงสัก9 โมงเหนื่อยแล้วก็ไปพักนั่งก่อน ทำจิตให้ว่างแล้วหลับไปวูบ เห็นแม่ชี ลอยได้ เว็บในสมอง
ก็ เราก็ดูของเราไปเรื่อยๆนั่นแหละนะหายใจ แต่ช่วงนี้ของลูกคือให้รวมแสงนะได้ไม่ได้ก็รวมไปเรื่อยๆแหละบอกว่ารวมแสงรวมแสงอยู่กลางกระหม่อมเรานี่แหละ นะรวมแสงรวมแสงตอนแรกมันจะเป็นแสงจุดเล็กๆก่อนแล้วมันก็ขยาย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  แล้วก็จะรวมปุ๊บเป็นจุด และจนหายเป็นจุดไปมันก็ว่าง นะแสงเนี่ย มันก็จะไม่มีสีให้เราละไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสละตอนแรกเป็นสีก่อนนะขยายไปอาจจะสีอะไรขยายไปเรื่อยๆเป็นฉัพพลังสีรูปศาสดาทุกรูปลูกสังเกตดูไหมเขาจะมีฉัพพลังสีท้ายทอย ทุกองค์เลยไม่ว่าศาสนาไหนเขาจะมีฉัพพลังสีของพระพุทธเจ้าก็มี ตัวนี้แหละคือท่านรวมแสงไว้ที่ตรงนี้ เมื่อรวมแสงเสร็จแล้วปุ๊บท่านติดตั้งโปรแกรมปุ๊บท่านมีเป็นญาณที่คุณบริสุทธิ์ที่คุณพระมหากรุณาธิคุณ เนี่ยที่ว่าได้เป็น แสงสว่าง นะเป็น วิชา นะเป็นปัญญาเป็นญาณนะเป็นจักษุแต่หนังสือเขาจะเขียนกลับกันว่าจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างแต่เราต้องรวมแสงให้ได้ก่อนมันจึงจะเกิดจักษุ
พอภาวนาเสร็จแล้วหลับวูบรู้สึกว่านิ่งเจ้า
ใช่
ตื่นมา
ทีนี้เราก็รวมแสงเพื่อที่ให้เกิดฉัพพลังสีนะ
เย็นดี
ว่าทุกคนจะมีหมด
เย็น
เหมือนแสงอาทิตย์ลูกเห็นได้เวลาเรา พ่นน้ำหันหลังให้แสงอาทิตย์อะแสงฉัพพลังสีก็ยังมีอยู่ใช่ไหมแสงรุ้งนั่นเอง นะเราก็รวมไว้ที่เราแท้ทอยเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะทุกคนจะมีตัวฉัพพลังสีนี้กันทุกคนเลยมีอยู่ทุกคนแล้วแต่ว่าไม่มีใครรวม ทีนี้เรารู้วิธีเราก็รวมเลยนะไม่ต้องอะไรมากมายรวมแสงปุ๊บเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลย กรรมกิเลสวิบากหมดเลยมันล้างหมดเพราะว่าไปล้างศูนย์บัญชาการของมันเลยนะไปล้างคลายออกเลยติดตั้งใหม่ทั้งหมดทั้งระบบเลย นะ เดี๋ยวจะลองใหม่ดูอีกทีนะลูกนะ ทีนี้ให้ทุกคน ยืนเป็นอิริยาบถบ้าง ยืนบนอาสนะแหละยืนแยกเท้า แล้วก็ให้หัวแม่มือชนกันตั้งไว้ที่หน้าอกของเราเนี่ยระดับสะดือของเราเนี่ยระดับสะดือ ถือไว้ให้มือประสานอย่างนี้นะลูกนะ เมื่อมือประสานแล้วลูกก็ รวมแสงอยู่ที่กลางสมองของลูกอะนะรวมแสง อย่างของลูกชายเนี่ยให้ภาวนาลมหายใจ นะลม นะหายใจแสงแห่งรักก่อนนะลูกนะให้ตั้งใจก่อนให้ใจมารวมก่อน นะใจรวมแล้วเดี๋ยวไปรวมกับแสง ภาวนาลมหายใจแสงแห่งรักลมหายใจแสงแห่งรัก ที่ปลายจมูกของลูกอ่ะของลูกชายนะของลูกสาวก็ภาวนา นะรวมแสงที่กลางสมองเลย นะของลูกสาวทั้งหลายเนี่ย รวม แสงอยู่ที่กลางสมองเลยนะรวมไป นะแล้วเดี๋ยวมันรวมปุ๊บมันก็ขยายขยายแล้ววูบเดียว นะเป็นความว่างมันก็ใช้ได้เลยนะมันก็จะติดตั้งโดยอัตโนมัติ นะก็จะมี คลื่นนะคลื่นแสงอยู่ในหัวเรา ที่เราควบคุมได้ที่ใช้ได้ นะนึกอะไรก็เป็นอย่างที่คิดเลยนี้ คำว่าคิดไม่ถึงคิดไม่ได้คิดไม่ออกไม่มี นะเพราะว่าเราใช้คลื่นแสง นะที่ผ่านมาเราจะใช้แต่หัวสมองมันสมองอย่างเดียว มันสมองคนเราบางทีมันอุดตัน นะมันก็ใช้ไม่ได้บางทีมันไม่ลื่นไหลมันสะดุด แต่ถ้าเป็นเรื่องของแสงเนี่ยไม่มีสะดุดเลยผ่านตลอด คิดออกหมดคิดได้หมด นะคิดถูกหมดคิดดีหมด นะลูกก็รวมแสงไป นะรวมแสงที่ กลางสมองลูกนั่นแหละ รวมไปเรื่อยๆนะคลี่คลายผ่อนคลายไปเรื่อยๆการรวมแสงเนี่ยก็เหมือนเราคลายออกคลายออกมายิ่งสว่างยิ่งคลายยิ่งสว่าง ก็เหมือนกันการรวมแสงก็ยิ่งรวมก็ยิ่งสว่าง การที่มันจะคลายออกเราต้องรวมก่อนรวมแสงปุ๊บ นะรวมแสงจากที่มันไม่มีแสงจากจุดน้อยๆมันแสงดาว นะก็รวมมาหลายๆดวงก็เป็นแสงย่อยเมื่อย่อยปุ๊บมันจะวูบเข้ามาวูบเดียวเป็นแสงดาวฤกษ์ มันก็ วูบแล้วก็เป็นความว่าง นะพลังงานมันมีแต่พลังงานของแสงนะทีนี้นะแสงที่ไม่มีสี แต่เรารู้สึกได้เราจะเห็นของเราเองเมื่อเราหลับตา เหมือนเราหลับตาแล้วไม่ฝันนะลูกก็จะรู้ว่ามันมีแสงสว่างอยู่ข้างในนั้น แต่คนเราไม่เคยรวมมันเลยไม่เคยรวมไม่เคยสนใจทำไม่ถูกทำไม่เป็นแต่ตอนนี้เรารู้แล้วเราทำถูกทำเป็นแล้วเรารวมแล้วก็จะใช้ประโยชน์จากมันได้ แล้วต่อไปเรารวมแล้วเวลาเราตื่นกับหลับค่าเท่ากันเลยคือมีความสุข นะมีความสุขความทุกข์ไม่สามารถมาครอบงำเราได้ คิดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้น นะคิดดีคิดถูกนะคิดเป็นประโยชน์นะคิดเป็นสาระเป็นแก่นสาร นะคิดให้เชื่อให้ชอบให้ช่วยในสิ่งที่ดีมันก็สำเร็จแล้วลูก นะรวมแสงไปเรื่อยๆนะลูกนะ